สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกัน วันจันทร์ตอนเย็นนะคะ หลังเลิกงานเนาะ ก็ มีข่าวคราวมาบอกพี่น้องเกี่ยวกับหวยดับนะคะ พี่น้องถามมาก็โทรถามอาจารย์นี่แหละจะเป็นส่วนตัว อาจารย์ก็ว่ามาตอบทีเดียวดีกว่าเนาะมาตอบให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมกันดีกว่าเนาะจะได้เป็นวิทยาทานแล้วก็แนะแนวกันไปในตัว ขอทานน้ำก่อน หวยดับอ่ะ ที่จริงอาจารย์ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ เพราะว่าหวยดับบางอันเนี่ย มันดับมาทั้งปี แล้วมันก็เพิ่งมาเริ่ม งวดที่แล้วเนี่ยไม่รู้จะต่อหรือไม่ต่อนะอันนี้ก็อย่าว่ากันนะคะ คือถามมาต่อไปนะคะถามมาต่อไปเนาะแล้วก็สูตรงวดนี้มั่นใจก็คือ2ตัวบน2ตัวล่างมั่นใจมากงวดเนี้ย แล้วก็พี่น้องก็อยากจะบอกพี่น้องว่า ถ้าหากเรารู้ตัวดับใช่ไหมคะ เราก็จะพยายามเลือกออกคัดออกเล่นให้น้อยให้เจ็บตัวมากน้อยที่สุดเพราะว่า ถ้าได้ก็อยากจะให้ได้มากที่สุด แล้ว VIP ก็หลับกันก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยว พี่น้องไม่ต้องตื่นเต้นรอนะคะ อาจจะเป็นคืนเช้าพรุ่งนี้เนาะ VIP เช้าพรุ่งนี้เพราะว่าไม่อยากให้เร็ว คือ เอาให้แบบจริงจังแน่นอนมั่นใจมันชัวร์ถ่ายรูปไปแล้วล่ะเสร็จแล้วเตรียมโหลดให้พี่น้องหมดเลยทีนี้ว่า ก็ รอ <laughs> พี่น้องรอนะเพราะว่ามันยังไม่ครบกำหนดเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะเร็วจัง ช้าไปเร็วไป เอาพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้อาจารย์ส่งให้สำหรับ VIP นะคะเตรียมเรียบร้อยแล้วมั่นใจมากรอบนี้ยังไงก็รวยยังไงก็ได้อะ คิดว่าไม่รู้อะถ้าไม่ได้3ตัวก็ได้3ตัวโต๊ะ2ตัวบน2ตัวล่างก็ยังโอเคเนาะขอให้ได้วันนี้ขอให้ปังได้ส่งท้ายพยายามที่สุดให้พี่น้องได้รวยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รอบนี้ รอบเดียวนะ มั่นใจจริงๆอ่ะพี่น้องก็ เข้ามาก็ให้แคปก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเกี่ยวกับเลขดับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ถ้าท่านใดอยากจะได้สูตรโต๊ดถามในเพจเยอะมากเลยคือสูตรโต๊ดเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงพี่น้องเข้าไปถามในเพจเยอะมาก ถามว่าสูตรโต๊ดราคาเท่าไหร่ทำยังไงจะได้ไงพี่น้องโทรค่ะมันไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรนักหรอกเนาะ กับโทรศัพท์เนี่ยสมัยนี้มันไม่แพงมันสมัยเมื่อก่อนแล้วโทรกันคำสองคำ ถ้ากลัวเสียเงินอ่ะ ให้เบอร์ไว้ก็ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอาไปทำอะไรถ้าอยู่ในช่องของอาจารย์เนี่ยมิจฉาชีพไม่มีนะเนี่ยโทรมาเลยโทรมาเลยแคปเลยแคปได้เลยนะคะโทรมาเลย 0624513242 0945985978 โทรมาถามถ้าถามแล้วพอโอเคถ้ามั่นใจก็ add ไลน์ก็ส่งที่อยู่โอนเงินกันแล้วก็ส่งที่อยู่นะ สูตรโต๊ดต้องช่วยซื้ออาจารย์นะซื้อนะคะอาจารย์ทำขายสูตรโต๊ดเนี่ยขายมานานแล้วสมัย10 ปีเลยก็ราคาเดิมนั่นแหละไม่เคยเปลี่ยนหรอกพี่น้องถามก็ยังอยู่เหมือนเดิม เนาะ ยังได้เหมือนเดิมนะคะ แคปอีกทีเผื่อเมื่อกี้คุยไปยกออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เบอร์โอนก็เบอร์นี้ <coughs> เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนเบอร์กสิกรใส่ไว้ให้นะเพราะว่าเบอร์กสิกรก็ยังใช้ได้อยู่นะคะพี่น้อง <coughs> แล้วก็2ตัวบน2ตัวล่าง ถ้าใครเข้ามาใหม่ยังไม่เห็นก็ให้แคปเลยแคปเก็บเลยนะคะเอาไปเล่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วิ่ง บนล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2ตัวล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้3หลักร้อยนะคะ3ตัวนี้คือหลักร้อยหลักร้อยบางทีก็เข้าหลักร้อยตรงๆทีก็เข้าหน่วยเข้า10เข้าแต่ที่เข้าแน่ๆก็3ตัวหน้า3ตัวท้ายพี่น้องซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมติดเอาไว้เนาะตามนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเลขในแผ่นชีตเนี่ยก็ส่วนมากก็ตามที่เห็นเนี่ยนะคะเนี่ยพี่น้อง แล้วก็พี่น้องดูเอาไว้ว่า มันคือ มีเลขดับตัวไหนเลขเด่นตัวไหนพี่น้องจะดูอย่างนี้เห็นไหมคะ ถ้า2ตัวอย่างเงี้ยมัน2ตัวอย่างนี้ไม่มาก็ต้องมาตัวหนึ่งถ้าตัวนี้ไม่มามันก็จะมา2ตัวมาหัวมาท้ายมาเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะพี่น้อง เนี่ยอันนี้ไม่มาอันนี้ก็มาหัวมาท้ายมานี่เลยมันก็ แต่ธรรมดามันจะมาช่องเนี้ยนี่ช่องบนช่องล่างอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปได้หมดพี่น้องขอให้มันมาเท่านั้นเองเนาะ พี่น้องก็ตามนั้นแล้วทีนี้อาจารย์จะบอก <coughs> พี่น้องถามถึงกาแฟ ก็ยังเหมือนเดิมพี่น้องราคาก็เหมือนเดิมไม่ขึ้นหรอก เอาทุนไม่กี่บาทนะได้กำไรไม่กี่บาทหรอกก็นอกนั้นก็จัดให้พี่น้องทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไปทานกันเนาะของดีก็แบ่งปัน ไม่ได้ขูดเลือดไม่ได้ขายตามข้างกล่อง 4 กับ 400มั้ง หายไปครึ่งอ่ะพี่น้องคิดแค่นี้นะก็ลดตามนี้ แล้วอาจารย์จะบอกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเกี่ยวกับหวย ล่างหวยดับเนาะดับล่างดับบน ดับล่างดับบน อาจารย์จะต้องเขียนยังไงนะให้พี่น้องถึงจะรู้ วันเนี้ย อาจารย์เข้ามาเย็นเพราะว่า อาจารย์มีผู้ป่วย ผ่าตัดก้อนเนื้อร้ายพี่น้อง ผ่าตัดตั้ง4 ชั่วโมง อาจารย์ก็ออกไปไหนไม่ได้เลยไม่มีเวลาที่จะมาคุยกับพี่น้องเลย พี่น้องคิดดู4 ชั่วโมงพี่น้อง คอยลุ้น ว่ากลัวเขาจะ หัวใจ จะหยุดหัวใจจะวาย มันจะต้องมีปั๊มไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ลุ้นไปกับหมอไปด้วยห้องผ่าตัด แล้วก็ปิดโทรศัพท์ ก็ ไม่ได้ปิดเลยหรอกเป็นเครื่องบินทำเป็นเครื่องบินไว้อันนี้ใครอยากได้วิตามินซีก็จัดไปนะคะ แล้วก็น้ำหอม ลองไว้วางใจใช้น้ำหอมอาจารย์ดูนะเราจะติดใจ หอมจริงๆ แล้วก็ จะลดพุงปีใหม่ก็เริ่มได้เลยค่ะเนาะไม่ต้องรอ อาจารย์เอาเรียงเบอร์มากลางให้พี่น้องแล้วกันเนาะ งวดที่แล้ว อาจารย์ไล่ให้ดูแล้วกันเนาะ หลักหมื่นพี่น้องจำได้ใช่ไหมคะอาจารย์เคยสอนหลักหมื่นพี่น้องอะ หลักหมื่น เป็นอะไรคือเป็นเลขดับเนาะหลักหมื่นเนี่ย <coughs> หลักหมื่น คือเลขดับบนเดี๋ยวอาจารย์ลองไล่ดูพี่น้องลองไปไล่ดูอาจารย์บอกคร่าวๆแล้วกันเนาะหลักหมื่นเนี่ย เอาสัก10ชุดเอาสัก10งวดแล้วกันนะ หลักหมื่น พี่น้องคงมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าอาจารย์จะบอกแล้วกันนะ บอกคร่าวๆพี่น้องก็ มีสูตรก็ทำย้อนดูนะคะหลักหมื่นเป็น0ออก6ออก6 6 5ไม่มา หลักหมื่นเป็น1ออก9 6 2หลักหมื่นเป็น8ออก0 0 4หลักหมื่นเป็น8ออก8 4 3หลักร้อยเราถือว่าไม่ใช่เลขดับนะคือ2ตัวท้ายเนี่ยจะต้องไม่มีนะ ตามนี้แล้วงวดเนี้ย หลักหมื่นก็คือ6นะพี่น้อง พี่เป็น6ถ้าพี่น้องแล้วมันเป็น6ต้องหลักหมื่นหลักแสนด้วยนะ แสนนี่ก็คือ ถือว่าดับนะ หลักแสนเนี่ยถ้านับต่อถือว่าเด่น ก็แต่ว่าดับไม่สนิทนะถ้าเป็นตัวท้ายเนี่ยอาจจะมาหลักอื่นได้ก็ 6ทั้งคู่เลยเป็น6เนาะแล้วก็ ธรรมดา เลขดับที่ทุกคนจำได้ก็คือบวกกันงวดที่แล้วมาเนี่ยเพิ่งมาเนี่ย คือมันเป็นเลขดับตลอดเนี่ยพลาดก็คือพลาดงวดที่แล้วก็คือบวกได้ งวดที่แล้วออก2 2 1 2 1บวกกันเป็น3ออก4 3เนี่ยผิดงวดเนี้ยงวดเดียวนอกนั้นย้อนถอยหลังไม่มีผิดนะ ทีนี้ถ้ามันผิดแล้วมันไม่น่าจะผิดถ้าเราเอา7ออก ถ้าเอา7ออก6ออกเหลืออะไรล่ะคะสูตรไหนที่มันมี7กับ6พี่น้องก็คิดเอาเนาะ ถ้าเอา7ออก6ออกเลขบนนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะไอ้นี่ดูซิว่าถ้าเอา7ออก6ออกมันจะเหลือสูตรไหนที่มันเป็นเลขเด่นบ้าง ถ้าเอา7ออก9 7 7ก็จะเหลือ9พี่น้องเห็นไหมคะ อ่ะ9แล้วก็มี8 6 7ถ้ามันดับ6 7ก็จะเหลือ8เล่น98ได้ เล่น95ได้ เล่น85ได้91ได้81ได้852ได้53ได้82ได้83ได้92ได้94ได้นะถ้า97ถ้าพี่น้องชอบก็เล่นน้อยหน่อยเพราะว่า6กับ7มันไปตรงกับเลขพวกนี้พอดีเนาะอาจารย์ก็มาบอกตรงนี้เลยเพราะว่าพี่น้องถามมาเนี่ยอาจารย์ก็จะ ไม่รับบอกเป็นการส่วนตัวนะถ้าบอกอาจารย์ก็จะมาบอกตรงนี้นะคะใครโทรมาจะไม่บอกตรงนี้เป็นการส่วนตัวบอกก็จะให้รู้กันไปหมดเลยนะคะก็ลองดูเนี่ยสูตร เช่นสูตรบนเนี่ย97เหมือนกัน9เพราะบนเนี่ยบนเรียงล่างเนี่ยเข้าดีด้วยนะไม่เข้า9ก็เข้า7อะรอบเนี้ยถ้า7มันดันมา มันจะเป็นเริ่มมาอย่างที่แล้วเนี่ยมันผิดแล้วมันเริ่มมันกลายเป็นหวยเด่น เป็นมาอันนี้เราจะว่ากันไม่ได้นะก็มี9กับ7นะ พี่น้องก็ลองคิดดูแต่ว่าอาจารย์ชอบ9กับ8ก็เลยให้8นะ ให้8เพราะว่า0มาน้อยแต่ก็ไม่รู้จะมาหรือไม่มาแต่6กับ7เนี่ยไม่มามันก็จะเหลือ5ถูกไหมคะ ถ้า7ไม่มาก็จะเหลือ9พี่น้องก็เล่นเอานะคะเล่นเอาแต่ถ้าหากว่า งวดเนี้ย บอกตรงๆว่ามั่นใจสำหรับ VIP นะจัดหนักจัดเต็มนะคะพี่น้องเอาเงิน ก้อนไว้ใช้ปีใหม่นะคะแล้วก็ใครอยากจะเข้าสมาชิก VIP รอบนี้ เป็นโชคของท่านแล้วล่ะเข้ามาได้แล้วเข้ามา แล้วก็ทักทายกันเข้ามา แล้วก็พี่น้องที่บอกรอก่อน เข้ามาแล้วก็ ทักถามโทรกันมาแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงจะเอาอะไรก่อน ก็ทักมาแล้วกันอยากได้ไหนก็ทักเข้ามาแล้วล่างอ่ะ ดับล่างก็เหมือนกันนะคะ สองตัวล่างใช้บวกกันได้เลขอะไรคือเลขดับเนาะที่เราเล่นกันอยู่ งวดนี้มันก็6กับ1ก็เป็น7เหมือนกันบนล่างรู้สึกว่าจะดับตรงกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ถ้าเล่นก็เล่นน้อยหน่อยอย่าก็ติดไปบ้างนะคะบนดับไม่เหมือนกันก็จะดับ อาจารย์บอกแล้วกันนะ บนล่างดับเหมือนกัน6 7เนาะ บนล่าง6 7 0เนี่ยเล่นน้อยหน่อยเนาะข้างล่างนะคะนอกนั้นพี่น้องก็คัดเอาแต่ถ้าอยากได้อยากรู้อยากเล่นเข้ามา VIP ไม่ต้องมานั่งทำปวดหัวแล้วก็อย่าลืมอยากลดความอ้วนอยากจะให้หุ่นสวยหุ่น slender กาแฟอาจารย์รดา นะคะอันนี้ผอมแน่ๆหุ่นดีแน่ๆร่างกายกระชับไม่เหี่ยวไม่หย่อนไม่ยาน พี่น้องดูอาจารย์แล้วกันนะเนี่ย อายุจะ70แล้วล่ะ ขาดอีกไม่กี่ปีก็พี่น้องก็ดูเนี่ยอ่ะบี้เอาก็มันก็ไม่มีเนี่ย พี่น้องดูเอาแล้วกันเนี่ย แล้วกระชับแล้วก็ผิวพรรณดีนะ เนี่ยถ้าดูใกล้ๆก็จะว่าขาวแต่ถ้าอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยมันจะเงามันจะมองเงาไอ้เส้นไม่ต้องไปพูดถึงหรอก คนเราอายุมากแล้วเส้นนี้มันก็ตามนั้นเนี่ย พี่น้องดูเอาแล้วกันผิวอาจารย์น่ะ67ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเค หน้าตาไม่ เพื่อนเพื่อนเข้าไปกันหมด6-70เนี่ยหลังไปหลังค่อม เดินช้าๆเดินเท้าต่อกันนะแล้วก็ ไม่กระฉับกระเฉงแต่อาจารย์น่ะโทษทีวิ่งได้อยู่นะเพราะว่าอะไรเราทานแคลเซียมวิตามินดี เราทาน วิตามินดีด้วยแล้วก็ วิตามินซี วิตามินซีเนี่ยแก้อนุมูลอิสระพี่น้องอย่าลืมนะโรคพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วให้ระวังกันนะคะ ให้ระวัง อย่าลืมไปที่คนเยอะๆก็ติดแมสกันได้แล้วตอนนี้ให้ระวังด้วยปีใหม่ที่แออัดพี่น้องควรจะระวังเด็กเล็กๆอย่าให้ออกไป ที่แออัดอันตรายค่ะพี่น้องเขาบอกว่ามาจากประเทศอะไรอาจารย์พูดให้ฟังแต่คร่าวๆกันจะไปเจาะจงไม่ได้เกิดผิดเกิดพลาดเดี๋ยวมันจะแย่นะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ระมัดระวังแล้วกันเนาะแล้วก็รอบนี้เอาให้ได้เอาให้ได้รวยกัน <coughs> เราจะรวยไปด้วยกันใครอยากรวยก็ทักมา เข้ามาอาจารย์จัดให้งวดนี้จัดหนักจัดเต็มให้นะคะ เนาะอย่าลืมนะคะ มีโทรศัพท์เข้าอยู่ตลอดเวลาเลยเดี๋ยว อาจารย์ก็กลัวสายมันจะหลุดนะคะกลัวจะอัดไม่ได้ อันนี้ก็กี่นาที15นาทีเนาะอ่ะแล้วอาจารย์ก็เข้ามาบอกแล้วพี่น้องก็ สิ่งละอันพันละน้อยเลขดับเนี่ย ธรรมดาก็จะไม่บอกกันทีนี้ก็พี่น้องถามมาเนาะโทรถามมาถามตัวนั้นตัวนี้อาจารย์ก็เลยว่าบอกกันตรงนี้เลยเผื่อรอบนี้จะได้กันเต็มๆจะได้กันแบบจัด ให้เป็นกอบเป็นกำวันนี้ อาจารย์น่ะบอกไปตาม สายบุญทั้งหลายแต่ก็อย่างว่าอาจารย์เข้าใจว่าตอนนี้เงินมันหายากทุกคนถ้าลำบากก็อาจารย์ก็ไม่อยากให้ทำหรอกเนาะแต่ว่าทำ คนละนิดคนละหน่อยก็ได้เพราะว่า อย่างที่บอกเนาะคนที่เข้ามาไม่มีกำลังทรัพย์ ผ่าตัดปุ๊บปั๊บเนี่ยเราไม่มีเงินอ่ะ ไม่มีบัตรอ่ะมันไม่ได้ มันต้องต่อมันต้องทำคิวทีนี้เจ็บป่วยหนักอ่ะบางทีรอคิวไม่ได้อาจารย์ถึงได้บอกว่าถ้ารอคิวเขาชีวิตเขาก็ไม่รอด เพราะว่าทุกคนก็มีคิวรอเหมือนกันรอผ่าตัดรอนู่นรอเตียงรอนู่นรอนี่ ถ้ามีเงิน ก็จะมีช่องทางได้พาร์ทก่อนได้ช่วยเหลือก่อน ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาช่วยอาจารย์ซื้อของก็เป็นบุญค่ะพี่น้องค่ะช่วยซื้อกาแฟช่วยซื้อน้ำหอมหรือซื้อปีเสียหรือว่าจะ เป็น สร้อยข้อมือเนาะเนี่ย <coughs> อะไรก็แล้วแต่กะปิ พวกนี้เอาไปทำ <coughs> กับข้าว ทำเป็นน้ำปลาหวานอะไรได้หมดเลยเนาะอาจารย์ไปเห็นเมนูหนึ่งเขาทำเป็น ทำอะไรนะที่ใส่กะปิหวานเนี่ย อาจารย์ก็จำไม่ได้แต่น่าทานมากๆเลยนึกไม่ออกเนาะ ว่าสักวันเราจะทำทานที่ว่า มันมีกุ้งแห้งมีกุ้งเล็กๆอยู่ในนั้นด้วยน่าทานมากๆก็พี่น้องสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะ ช่วยซื้ออะไรก็แล้วแต่ได้ช่วยเหลือ ถ้าเป็นวันนี้หรืองวดนี้ถ้าใครช่วยซื้อของอาจารย์หรือว่าเข้ามาเป็นสมาชิก VIP ตรงนี้อาจารย์จะไปมอบให้ ผู้ที่ผ่าตัดก้อนเนื้อวันนี้ที่อาจารย์เข้าไปเฝ้าเข้ามา4 ชั่วโมงอันนี้ใช้ทุนทรัพย์เยอะมาก แต่ว่าก็อาจารย์ก็พยายามไม่ได้เบียดบังอะไรก็พยายามที่จะขายของขายอะไรนี่แหละแล้วไม่ใช่ว่าจะมาเลขายของไม่ดีนะพี่น้องของที่มีคุณภาพทั้งนั้นเนี่ยที่เอามาให้พี่น้องแล้วก็ใครเข้าสมาชิก VIP รอบนี้ก็ได้บุญด้วยนะ เงินตรงนั้นน่ะอาจารย์จะเอาไปช่วย ผู้ที่ผ่าตัด แต่ถ้าหากยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรอยากรวยผู้อาจารย์พูดถึงผู้ที่พร้อมที่จะรวยรอบนี้เท่านั้นเองถ้าไม่พร้อมก็ <laughs> รอกันไปก่อนดูเข้าไปก่อนเนาะพร้อมเมื่อไหร่ก็เข้ามากันนะคะเราไม่ว่ากันเนาะอ่ะวันนี้ก็จากกันไปก่อนนะคะ ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ท่านใดบางท่านก็คงถึงบ้านแล้วเนาะ ก็รถราอาจจะติดกันนิดหน่อย วันนี้เพราะว่าเป็นวันแรกฉุกละหุกหน่อย ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาฟังอาจารย์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้หากันเจอเนาะ แล้วก็มาจะมีสิ่งละอันพันละน้อยเข้ามาคุยกับพี่น้องตลอดเรื่อยๆไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ